สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับของเราในวันนี้คือไข่เค็ม ใช้แต่ไข่แดงนะครับ ไข่แดงลงไปในนมสด แล้วบดขยี้นะครับ ใช้กระชอนในการบดเพราะว่าจะได้ไข่เค็มที่ละเอียด เริ่มสุกแล้วใส่น้ำตาลปี๊บครับ ใส่ให้หมด ปลาหมึกผัดไข่เค็มมันจะรู้สึกรสชาติ เค็มกับหวานนะครับ ใส่น้ำไข่เค็มผสมนมเข้าไปนะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าปลาหมึกผัดไข่เค็ม แล้วครับปลาหมึกผัดไข่เค็มของผม พร้อมชิมแล้วนะครับ อร่อยมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ